เมื่อมีลูกค้าสั่งแบบแบ่งขายมา ทำให้ต้องเสียเงินมากเกินกว่าเหตุ
คือยังไงฮะ
คือลูกค้ากดสั่งมาหนึ่งแพ็คหนึ่งแพ็คหนึ่งแพ็คแบ่งขายสั่งก็สองร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทเลยนะ แต่แพ็คเดียวร้อยห้าสิบเก้าได้สามสิบอันเท่ากันอะมีลูกค้าสั่งแบบแบ่งขายมานะครับสามชุดซึ่งจริงๆแล้วว่าถ้าสามชุดก็คือเท่ากับสามสิบชิ้นก็คือสั่งแบบยกแพ็คแบบนี้มาก็ได้นะครับซึ่งส่วนใหญ่ลูกค้าหลายร้อยคนก็คือสั่งมาแบบนี้นะครับแต่เดี๋ยวติจะถามเขาแล้วก็เดี๋ยวยังไงติให้เขายกเลิกออเดอร์เพื่อเปลี่ยนใหม่เขาจะได้ไม่ต้องเสียเงินเยอะเกิน
ไม่มีการตอบรับจากเลขหมายที่คุณเรียก
กลับมาตามจี้อีกทีหนึ่งว่าจะรับไหมถ้าไม่รับติจะยกเลิกให้เพราะว่าเขา
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีครับติไข่เยิ้มใน TikTok นะครับ
อ่า
ครับผมคุณลูกค้าสั่งมาสามชุดเป็นแบบแบ่งขายใช่ไหมครับ
แบ่งขายคือยังไงฮะ
คือลูกค้ากดสั่งมาสามอะครับมันจะเป็นแปดสิบเก้าบาทคือแบบแบ่งขายสิบชิ้นนะครับผมก็เลยโทรมาบอกว่าเผื่อลูกค้ายกเลิกเพื่อเป็นแบบแบ่งแพ็คได้แทนจะคุ้มกว่าครับเพราะแบ่งแพ็คอะครับคือแบบแพ็คหนึ่งชิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทได้สามสิบชิ้นครับผม
อ๋อ
ใช่ มันจะแค่ร้อยห้าสิบเก้าเพราะถ้าแบบถ้าแบบปลายทางสามชิ้นแบบแบ่งขายลูกค้าต้องจ่ายถึงสองร้อยเจ็ดสิบเลยติมอยากให้ลูกค้าจ่ายเยอะเกิน
อ๋อ ครับครับโอเคครับเดี๋ยว
ขอบคุณครับ สวัสดีครับก็คือแบบแบ่งขายมาสิบชิ้นใช่ไหมแปดสิบเก้าบาทคือได้ตกชิ้นละ แปดจุดเก้า บาท แต่ถ้าสั่งแบบแพ็คนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับทุกคนจะได้ในราคาแค่ชิ้นละห้าบาทสามสตางค์เองนะครับทุกคนก็จะคุ้มกว่าติ๊กก็เลยเชียร์ให้สั่งแบบแบบแพ็คดีกว่าขอบคุณนะครับ